วงการนี้นะพูดตรงๆ ยาปลอมยาเถื่อนหมอแท้หมอเถื่อน เห็นมาหมด มัน มันไม่แปลกหรอกถ้ายูจะเลือกแล้วดันไปโดนของที่มันไม่ดี เจอปัญหาเยอะแยะ โดยส่วนตัวเจอเคสแบบเคสแก้ เรื่อยๆ เอาเคสหนักๆเลยอะส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อยเจอ เพราะถ้ามีใครมาปรึกษาจะบอกให้ไปโรงเรียนแพทย์
อืม
เราจะไม่รับไว้
อืม
อืม แต่ถ้าเคสที่เจอเช่นแบบ เป็นก้อนผิดรูป
อืม
ไม่สวยอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยแก้แก้ได้แก้เรื่อยๆแก้เรื่อยๆเพราะรู้สึกสงสาร
อืม
เพราะคนไข้กลุ่มเนี้ยมักจะไม่กลับไปที่เดิม
อืม
เขาจะไม่ไว้ใจหมอที่เดิมแหละ
อืม
เขายอมที่จะแบบเออจ่ายตังค์เพิ่มหรือใด ๆ
อืม
เราเชื่อไหมทุกคน ค่าแก้แพงกว่าค่าเอาเข้าครั้งแรกเสมอ
อืม
อืม ค่อยๆทำถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนะ ถ้าอยากทำจริงๆนะ ปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองก่อน ให้ช่วยดูนอกจากปรึกษาเพื่อนนะเพราะเพื่อนมันมักจะเฮตามเฮไหนเฮกันน่ะ เธอไปฉันไป แล้วมักจะดูที่ราคาเป็นหลัก
อืม
ของในวงการเนี้ย ของมีคุณภาพอะไม่มีถูกนะ ต้นทุนยาอย่างน้อยมีสามสิบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืมอืมอืมครับ
เออ ฉะนั้นแบบ ถ้าจำต้องจำเป็นต้องทำจริงๆ ก็ศึกษาเยอะๆ ปรึกษาผู้พ่อแม่ผู้ปกครองด้วยให้ไปช่วยกันดูให้ไปช่วยกันเลือกค่ะ เพราะเรามีโอกาสพลาดเยอะ